เราก็จะพามาดูเครื่องถอดรุ่น สามสามห้า นะครับ เราจะมาถอดล้อกับยางพิเศษให้ดูนะครับ ล้ออันนี้นะครับเป็นขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วที่ผ้าใบหนา สิบหก ชั้นนะครับ เทียบเท่ากับยางรถบรรทุกนะครับ จุดเด่นของเครื่องถอดยาง สามสามห้า สามารถถอดยางใหญ่แบบนี้ได้ เพราะขอบยางมันจะแข็งมาก เครื่องล็อกมือธรรมดา มันไม่สามารถบีบขอบยางได้นะครับ นี่ก็เลยเป็นจุดเด่นของ สามสามห้า อีกจุดเด่นหนึ่ง ลูกค้าให้โจทย์เรามาว่าปกติลูกค้าถอดเนี่ยใช้คนประมาณ หกถึงแปด คนนะครับในการถอดยางนะครับ
เดี๋ยวเราจะกดขอบยางครับ
เดี๋ยววันนี้เราให้พี่ช่างของเราโซโล่คนเดียวนะครับ ยางมันแข็งมากนะครับ บีบเข้าไปนี่เด้งกลับเด้งกลับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างนะครับ บีบขอบยางไปก่อน เดี๋ยวผมจะพาดูตัวเครื่องตัวอื่นนะครับ ก็ตัวเครื่องนี้นะครับ ขนาดจานนะครับจะมา ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวปากของเขานะครับ จะขยับได้ สาม ระดับนะครับ เป็นแบบล็อกลม มีปุ่มขึ้นลงสไลด์แบบนี้นะครับ สะดวกสบายแบบนี้นะครับ เท้าเหยียบ มีทั้งหมด ห้า เท้าเหยียบนะครับ มีตัวเติมลม มีเกวัดบอก มีหัวเติมลม มีให้ครบนะครับ มีเหล็กงัดยาง มีแขนช่วย มีลูกกลิ้งรีดยางนะครับ ตัวเครื่องนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาด้วยประหยัดแรงให้นะครับ มีตัวยกนะครับ ยกยางไม่ต้องยกยางขึ้นมาที่จานเองนะครับโหถ้าเจอล้ออย่างนี้เรายกยางใส่เองไม่น่าไหวนะครับ
ล้อใหญ่และขอบแข็งด้วยนะครับ
ใช่
เพราะมันจะลำบากหน่อย
ใช่ครับ แล้วยางขอบแข็ง เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้นะครับ ก็เลยจะเอามาให้ลูกค้าดูว่าขนาดยางแข็งๆอย่างเงี้ย เครื่องถอดยังเอาอยู่ แต่ถ้าเป็นยางธรรมดายางรันแฟตอย่างเงี้ย สบายครับ
เนี่ยนี่เราก็จะเอาเข้าทีละแถบนะครับ
อ่า หาจุดขอบล้อนะครับ ไว้งับยางนะครับ ตรงปากจับก็จะงับกับขอบล้อนะครับ ลองระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ส่วนมากถ้าล้อขอบยี่สิบสี่นี่ราคาสูงแน่นอนนะครับ ยางก็สูงนะครับ ช่างเราเลยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเรามานวดยางก่อน เพื่อที่จะทาครีมขอบยาง
อืม ก็คือต้องนวดยางก่อนนะครับ
เนี่ยครับ ดูนะครับยาง ยางเขาแข็งแค่ไหนนะครับ
ต้องค่อยๆไล่ค่อยๆนวดไปนะครับ
อ่าเดี๋ยวครีมทาขอบยางทานะครับ
ก็ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือครีมทาขอบยางเนาะ การถอดยางนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้จริงๆ ไม่ว่าเครื่องจะดีแค่ไหนนี่ถ้าไม่ทานี่ก็มีโอกาสฉีกขาดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อเพิ่มความหล่อลื่นนะครับ ในการถอดยาง อ่า ก็ทารอบรอบขอบยางนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือทารอบขอบยางเลย ให้มันลื่นๆนะครับ จะได้ถอดงานง่ายๆ
อันนี้ล้อค่อนข้างที่ใหญ่เราก็จะต้องขยับมาตั้งตรงนี้นะครับ
อ่ะนะครับ
อ่านี่ครับ ปึ๊บพอได้แล้วเราก็ ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับกด กดลงไปนะครับเพื่อจะสอดเหล็กงัดยางนะครับ
เดี๋ยวผมมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ
อ่านี่ครับ ปึ๊บ
ก็เหมือนถอดยางทั่วไปใช่ไหมครับ
นะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับปึ๊บ
ครับผม
อ่า ปึ๊บ เราก็งัดขึ้นครับ ปึ๊บอืม
อืมโอ้โห
ค่อนข้างจะแข็งครับ
ผมเก่งไปด้วยนะครับขอบยางแข็งมาก
ปึ๊บเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยครับ เพราะยางค่อนข้างที่จะแข็งต้องหาจุดช่วยกดนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ
นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ช่างมากๆนะครับที่มาถอดยางให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับโอเค
นี่ครับ อ่ามา แล้วก็ค่อยๆครับค่อยๆขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับ ยางเขาตึงมากนะครับ
อ่ามันตึงนะครับ
อ่าเราค่อยๆเหยียบช่วยมอเตอร์ไปก่อนนะครับ
อ่าครับ
ดูจังหวะเขาก่อนนะครับ
ก็คือยางมันตึงมาก
เพราะว่า ยางมันตึงครับอ่ะ เราละ หลุดแล้วเราละอันนี้ก็ได้ครับแต่ระวังระวังเหล็กนี่นะครับ ปึ๊บ เราก็ใช้เหล็กอีกอันนะครับ เพื่อที่ช่วยกด นะครับ ถ้า ถ้าทำสองคนก็ระวังครับระวังกัน
เราเหล็กงัดยางตีหน้านะครับ
ใช่ครับเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างนี้
นะครับ ขอบยี่สิบสี่นะครับสเปคสุดตาราง
นี่ครับ
ยางแข็งนะครับ
ปึ๊บเราก็ค่อยเหยียบก็ได้ครับ นี่ครับพอเริ่มหลุดแล้วครับ ปึ๊บเราก็ค่อยเหยียบช่วยมอเตอร์หน่อยนะครับ
อ่า
อ่า นี่เริ่มหลุดแล้วเราก็จะยกตัวนี้ขึ้น ปึ๊บ
มันจะค่อยๆไล่ไปนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะยางมันแข็งมาก
นี่ครับ แข็งครับอ่านี่หลุดแล้วนะครับ
อ่ะ
เรียบร้อยอ่า
นี่นะครับยาง
แล้วทีนี้นะครับ พี่ช่างปาดเหงื่อเลยครับ ก็
เหงื่อแตก
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
เหงื่อแตกนะครับ
เราไม่ต้องใช้แล้วครับตัวนี้ เรายกขึ้นเลยครับ ปึ๊บปลดเลยครับ
อ่า
อ่า ปึ๊บเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้นะครับ
นี่
นี่ครับใช้ตัวนี้สองตัวสองตัวนี้
อ่าที่ให้มากับแขนนะครับ
ใช่ครับมาปึ๊บ
โอเค
เรากดลงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเราดึงออกมานะครับแล้วก็ยกยางขึ้นหน่อย
อ่าอ่ะ
นี่ครับก็เดี๋ยวเราดูระยะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นนะครับ
นี่ ก็คือไม่ให้ชนไม่ให้ชนล้อแม็กนะครับ
ใช่ครับเราก็คอยดูด้วย
อ่า
ปึ๊บ ให้ตึงใช่ไหมครับ เราก็เดินไปยกอันนี้หน่อยอ่า
อ่า
เราเดินยกทางนี้หน่อยเราก็ ปึ๊บจะเอื้อมนิดนึงอ่า อ่านี่นะครับเรายกขึ้นอย่างนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับอีดูอีกมุมหนึ่ง
อ่า นี่ครับมุมนี้ครับ อ่านี่ครับเรายกขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเหยียบนี่ครับ
อ่าครับผม
นี่ครับยางเขาตึงครับ
ครับ ก็คือสเปคเครื่องตัวนี้คือสเปคมอเตอร์อ่ะผมการันตีเลยว่าแรงมากนะครับเป็นมอเตอร์อย่างดีเลยแต่คือพอเจอยางตึงๆเนี่ยก็ต้อง
นี่ครับ
มีกันบ้างนะครับ ก็ต้องค่อยๆไล่ไปนะครับอืม
อ่าเดี๋ยวเราไล่ใหม่ครับ เพราะยางค่อนข้างที่จะตึง
ใช่ เพราะว่าถ้า
ปึ๊บ อ่ะ
ลูกค้าได้ยินเสียงมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์มันเสียงดีมากนะครับเสียงมันแรงนะครับแต่ยางมันตึง
นี่ครับ เราก็ยกขึ้นไปทีหน่อยครับเราก็ดู ว่า อ่านี่ครับ
อ่ะนี่ค่อยๆไล่นะครับ
เนี่ยปึ๊บพอเราเห็นแล้วว่าจะหลุดจะหลุดจะหลุดเราก็
ปึ๊บ ปึ๊บ
เนี่ยครับ
อ่า
อ่า อันนี้ก็หลุดแล้วนะครับ
หลุดแล้ว นี่ โห
นี่ครับหลุดแล้ว
นี่นะครับพี่ช่างพี่ช่างผมตัวใหญ่ๆนะเจอล้อยางอันนี้ไปนะเหงื่อตกนะครับ
นี่ครับ เหงื่อตกครับลูกค้าเอามาให้ทดลองเครื่องเขาบอกถอดกันสี่คนครึ่งชั่วโมง
นี่นะครับ
บางร้านถึงแปดคนนะครับขอบนี้
นี่นี่ช่างช่างเราคนเดียวนะครับใช้เวลาไป
นี่ครับ นี่ครับขอบนี้ครับแข็งแข็ง
ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับยางเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูเบอร์ยางนี่
นี่ครับเบอร์ยาง
<laughs> ลูกค้าดูนะครับ เล่นน้ำเหงื่อท่วมนะครับยางเส้นเดียวถอดคนเดียวนะครับ
ก็ยางพร้อมแม็กยกขึ้นเครื่องก็เอาเรื่องอยู่ครับหนักอยู่
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ช่างนะครับที่มาถอดยางให้ดูนะครับโอเคให้ลูกค้าท่านอื่นได้เห็นว่าขอบยี่สิบสี่ก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ
สุด สุดจริงครับยางขอบนี้ขนาดเจ้าของยางเขามาให้เขายังบอกว่าสุดจริงครับยางขอบนี้ครับ
นี่ นะ เราจะพามาดูตอนใส่ยางกันบ้างว่าใส่ยางยากไหม
ก็เริ่มต้นนะครับเราก็ทาครีมทาขอบยางมาเลยครับทาเยอะๆเยอะๆเลยครับ
ใช่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ
ตอนนี้ แก้มค่อนข้างจะแข็งทาสองฝั่งเลยนะครับ
ลูกค้าดูยางนะครับดอกยางแก้มยางคือแบบแข็งมากนะครับ นี่แค่ยางนะครับ นี่แค่ยาง นี่นะครับก็วิธีการใส่ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ
นี่ครับ
อ่า นี่พิเศษนะครับก็คือลูกค้าไม่ต้องเอื้อมมือสูงมากนะครับเพราะเรามีตัวปรับลมนะครับสไลด์ได้นะครับตรงคอมันนะครับนี่ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับจะขึ้นลงนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องเอื้อมมือสูงนะครับสะดวกสบายประหยัดแรงนะครับโอเคเดี๋ยวเราให้พี่ช่างหาจุดงัดก่อนนะครับ
ครับ
นะครับ
นี่ครับ
อ่าโอเค
เอาแล้ว นี่ครับเราก็ใช้ตัวนี้ช่วย ช่วยใส่นะครับ
เหมือนเดิมครับของแขนช่วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้
ครับ ครับ
ๆอ่ะ
ปึ๊บ
อ่ากด ขอบยางไว้นะครับ
ลื่นครับเดี๋ยวใหม่นะครับครับ
ยางมันแข็งนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับถ้าเราปล่อยปุ๊บหลุดเลยครับ เราต้องไล่ใหม่เลยนะครับ นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ยางเราขึ้นขอบ เราต้องช่วยกดหน่อย
เพราะยางมันแข็งนะครับ ยางมันเลยขึ้นขอบได้ง่ายมากๆนะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับ นะครับนี่ครับยางเขาขึ้นขอบเลยนะครับเวลาตอนใส่นะครับก็จะไปตึงนะครับเนี่ยครับ ก็จะไปตึงเนี่ยครับ
อ่ามันจะไปตึงฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวเราหาวิธีนะครับยางเขาขึ้นขอบหมดเลยมันก็จะยากหน่อยนะครับเราก็ช่วยงัดหน่อยครับ ก็เป็นแม็กใหม่เราก็ ต้องระวังหน่อยนะครับ นะครับเราต้องไล่งัดก่อนนะครับ ให้ยางมันลงขอบครับ นี่ครับยางตึงนะครับ อ่านะครับ ยางค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ นี่ครับเรียบร้อย
โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆไล่ไปนะครับ
ก็ค่อยไล่นะครับก็ เอาครีมทาครับเยอะๆหน่อย
อ่าให้มันลื่นนะครับ
ถ้าไม่งั้นไม่เข้าครับลื่นครับ
ใช่
ยางเขาค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เวลาเราใส่เวลานั้นปุ๊บก็เขาจะขึ้นขอบเลย เขาจะไม่ลงขอบอย่างนี้ นะครับ
อืม เพราะยางมันแข็งนะครับ
ยางขอบมันแข็งครับแล้วก็ถ้านั้นปุ๊บมันจะขึ้นขอบเลยเวลาเราใส่พอตึงปุ๊บเขาจะขึ้นดีดขึ้นขอบเองเลยครับ
ก็เรียบร้อยนะครับ การถอดและการใส่ของล้อขอบยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ หนักเอาเรื่องนะครับ ล้อขอบยี่สิบสี่
ยากพอกันก็ถอดเลยครับ
อืม
ตอนใส่
โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย